เอ๊ะพี่หมิง ถ้าใครไปถึงบาร์ตรงนั้นก่อนนะ แม่ว่าคนนั้นได้เล่นก่อน
โอเคหนึ่งสองสาม
อุ้ย พี่หมิง แม่เล่นด้วยสิหมิงหมิงอ่ะหมิงหมิงอ่ะขี้โกงหมิงหมิงอ่ะออกตัวก่อนเลย
อ่ะแม่แม่ลูกมาส่งก่อนแม่
อุ้ยพี่หมิง ก็เล่นด้วยกันจะเป็นไรไปอ่ะ ก็เล่นด้วยกันก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ไม่ลูกมาถึงก่อนลูกต้องเล่นก่อน แม่ก็รอไปก่อนสิ
โอเคก็ได้ก็ได้รอก็ได้
แม่ต้องนั่งดูลูก
แม่นั่งดูด้วย ตอนไหนจะเสร็จเนี่ยเบื่อละไปเล่นอันใหม่ดีกว่าเล่นชิงช้าดีกว่า
เฮ้ยแม่จะไปเล่นชิงช้านี่ ดูสิเดินไปแล้วดีกว่า หนูถึงก่อน แม่ต้องรอไปก่อนเพราะว่าลูกเป็นลูกลูกต้องเล่นก่อน
พี่หมิงอะไรของพี่หมิงนี่ชอบแย่งแม่จังเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะแม่ขอเล่นพี่หมิงอ่ะพี่หมิงก็ยังไม่ให้เล่นเลย แล้วอันเนี้ยแม่กำลังจะเดินมาเล่นชิงช้าหมิงหมิงยังมาแย่งแม่เล่นอีกอ่ะ
เราลูกอยากเล่นอ่ะ
ลูกอยากเล่นอะไรชิงช้ามันมีตั้งเยอะตั้งแยะนี่แม่บอกว่าแม่จะมาเล่นสีนี้
ไม่หนูชอบสีฟ้าแม่ไปเล่นตัวอื่นสิหนูไปถึงก่อนนะ
เชื่อ เล่นที่แกว่งก็ได้
ฮะแม่ไปเล่นที่ก่อนไม่ได้ไม่ได้แม่ต้องไปถึงก่อน
อะไรเนี่ยพี่หมิง แย่งแม่อีกแล้วนะเนี่ย แม่กำลังจะมาเล่นตัวนี้เลย
ก็ลูกชอบตัวนี้ลูกชอบหมดลูกมาถึงก่อนนะ
เฮ้ย แม่ก็เซ็งแล้วนะพี่หมิงเนี่ยครั้งแรกพี่หมิงเนี่ยบาร์เนี้ยพี่หมิงก็ไม่ให้แม่เล่น แล้วชิงช้าแม่ก็กำลังจะไปเล่นพี่หมิงก็ไปแย่งแม่เล่นอีกและอันนี้ล่ะเนี่ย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 แม่ก็อยากเล่นเหมือนกันพี่หมิงก็ไม่แย่งแม่อีกละ อย่านะอย่าให้แม่ได้ โมโหนะเดี๋ยวแม่จะกลายเป็นยักษ์เลย
ถึงก่อนนะ
ไม่ง้อหรอก แม่ไม่ง้อไม่หมิงหรอกแม่ไปเล่นตัวอื่นก็ได้เชียว เรามาเล่นตัวหมุนๆนี่ก็ได้ไม่เห็นต้องง้อเลยลูกเนี่ย
ฮะแม่เป็นที่หมุนเราต้องไปถึงก่อนแม่ดีกว่า
เอ้า พี่หมิง อีกแล้วนะ เนี่ยแม่กำลังจะมาเล่นอันนี้เลยเนี่ยแม่เนี่ยแม่กำลังจะมาเล่นตัวหมุนๆเนี่ย
ป้าแล้ววะ
พี่หมิงก็มาแย่งแม่แล้วว่า พี่หมิงอะเป็นอะไรของพี่หมิงเนี่ย
ลูกมาถึงก่อนนะ สีอื่นก็มีทำไมแม่ไม่เล่นล่ะ
อ้าวแม่อยากเล่นสีเขียวไอ้แม่อยากเล่นคนเดียวด้วย
ก็ไปเล่นสีอื่นสิสีอื่นมีตั้งเยอะ สีนี้อ่ะมีแค่อันเดียว หนูมาถึงก่อนนะ
ตามเคยไม่ทันลูกอีกละ หาเล่นอันอื่นก็ได้
แม่จะกำลังไปเล่นห่วงหูนี่เราต้องไปถึงก่อนนะ โอ๊ย แม่ช่วยลูกหน่อย
ในที่สุดแม่ก็ได้เล่นก่อนพี่หมิง
อ่าไปเล่นอันอื่นก็ตาย
สนุกจังเลย เย้ ลูกไม่มากวนใจ อันนี้แม่ชนะ ฉันมาถึงก่อนนะ
เอาพี่หมิง พี่หมิงเป็นอะไรอ่ะลูก
แม่ไม่ให้เล่นของเล่น
แม่ไม่ให้เล่นของเล่น ทำไมแม่ถึงไม่ให้หนูเล่นของเล่นนะคะลูก
ก็ลูกแบบวิ่งแซงแม่แล้วลูกก็ไปเล่นของเล่นแม่
ป๊าน่ะเห็นหมดทุกอย่างแล้ว พี่หมิงรู้ไหม ไม่ใช่ว่าแม่จะเล่นตัวไหนหนูก็ไปแย่งแม่เล่นก่อน
ก็ ก็แม่เป็นแม่ลูกลูกก็ต้องเล่นก่อน
ก็เข้าใจ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนหนูล่ะลูก
เป็นเพื่อนลูกก็ต้องแบ่ง
ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าถ้าหนูไม่ยอมแบ่ง หนูต้องไม่มีเพื่อนแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นน่ะหนูต้องแบ่งเพื่อนเล่นด้วย ไม่ใช่ว่าหนูไปถึงก่อนแล้วหนูจะได้เล่นคนเดียวตลอดนะลูก มันไม่ใช่ของเล่นของเราคนเดียว เข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นหนูต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนด้วย เข้าใจไหมเล่นด้วยกันจะได้สนุกไง
โอเค
ไปขอโทษแม่ก่อน ไปเลย เผื่อแม่แบ่งหนูเล่นไง ลองดูสิ
แม่ ลูกขอโทษ
อุ้ย เป็นอะไรล่ะลูก
ก็แม่ไม่ให้เล่นด้วย
แม่ไม่ให้เล่นอะไรแม่ให้เล่นอยู
เอ้
่
ลูก
แต่หมิงหมิงอะหมิงหมิงอะเวลาแม่จะไปเล่นอันไหนหมิงหมิงก็ชอบไปแย่งแม่เล่นอะแม่ก็เลยมีน้อยใจนิดนึงอะ
ก็ลูกไม่รู้
ไม่รู้ว่าอะไรหมิงหมิงอะรู้ แต่หมิงหมิงอะอยากเอาชนะแม่ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะเห็นไหม
แล้วอันนี้เพราะฉะนั้นอะทำแบบนี้ไม่ดีนะลูกนะ
เอ๊ะ
เราต้องรู้จักแบ่งปันกันไม่ว่าจะอะไรก็ช่างไม่ว่าจะเป็นของเล่นไม่ว่าจะเป็น
ดีดีดีมีมี
ไม่ว่าจะเป็นของเล่นไม่ว่าจะเป็นของกินหรืออะไรก็ช่างเราต้องแบ่งปันกันโอเคไหมคะเรา
โอเค
ไม่ต้องแบบ
มาพูดใส่กล้องด้วย
ไม่ต้องมาแบบ
โอเคกลับมาจะไม่กลับอีกแล้วค่ะ หนูกลัวไม่รู้มีเพื่อนเล่นอ่ะแม่
โอเคเรามาเล่นด้วยกันอ่ะแม่อุ้มหนึ่งหนึ่งสองสามอึ๊บอุ้ย เล่นด้วยกันสนุกจังเล
เย้ เห็นไหมป๊าป๊าบอกแล้วแม่ไม่ได้ใจร้ายหรอกลูกแต่ลูกอะคิดไปเอง
ย
ลูกกลัวแต่ลูกจะไม่ได้เล่นแต่ลูกอะ ไม่สนใจคนอื่นเลยว่าคนอื่นเขาก็จะเล่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะหนูต้องรู้จักการแบ่งปันรู้ไหมลูก
โอ้
โอเคนะ เย้
เย้
คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนๆยังไง
นี่ค่ะ
เพื่อนๆชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องAmingmingTV
ไลค์ค่ะบุยบุย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ค่ะอย่าลืมกดกริ่งนะคะบุยบุย
อย่าลืมแบ่งปันกันด้วยนะครับ